สวัสดีครับทุกคน <laughs> เฮียพูดเพราะจังวะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ c o v e r Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเติมเพชรนะครับ เติม เจ็ดสิบ บาทได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรนั่นเองนะครับ ในการเติมที่นี้นะครับ โดยทุกคนเนี่ยเติมผ่าน AirPay เท่านั้นนะครับ โดยที่เราจะเติมในตัวเกมเท่านั้นนะครับ ทั้งหมด สามสิบห้า บาทนะครับ เป็นรวมทั้งหมด สอง ครั้ง แล้วจากนั้นเราจะได้ สองร้อย เพชรนะครับ สองร้อย เพชร อ่ะ เราได้ สองร้อย เพชรแล้วในตอนนี้นะครับ จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้ครับ กิจกรรมมาใหม่นะ อ้าว ไม่ใช่ กิจกรรมมาใหม่นะครับ อ้าว ไม่ใช่ เอา เอา อยู่ไหนวะ <laughs> โอเคนะครับ ของขวัญจากซานต้านั่นเองนะครับ เติมเพชร หนึ่งร้อย เพชร ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เพชรนะครับ เติมเพชร สามร้อย เพชร ได้ทั้งหมด ห้า ห้า ห้าร้อย บ้าเลยล่ะ ยังไม่พูดเลย ห้าสิบ เพชรนะครับ เติมทั้งหมด ห้าร้อย เพชร ได้ทั้งหมด ห้า เอ่อ ทุย ห้าสิบ เพชรนะครับ แต่ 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 เราคือเขาเติมต้องเติม หนึ่งร้อย เท่านั้นใช่ไหมครับ ถึงจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร แต่เราเติมทั้งหมด เจ็ดสิบ เพชรครับ เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร นั่นเองครับผม โอเคครับ วิธีการเติมเนี่ยมันเติมแบบแสนง่ายเลยครับ ทุกคนแบบว่าแสนง่ายเกินอ่ะ เออ นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเติมเงินใน AirPay ตอนนี้เลยนะครับ พอทุกคนเนี่ยเติมใน AirPay แล้วเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยมาดูกิจกรรมตรงนี้นะครับ อ่า กิจกรรมตรงนี้นะครับ เติมเพชรผ่าน AirPay นะครับ รับเพชรสูงสุด สองร้อยสี่สิบ เพชรทุกวันเลยนะครับ แต่ แต่ครับ คือต้องบอกนิดนึงเนาะว่าการเติมแต่ละครั้งเนี่ย เราเนี่ยเติมครั้งหนึ่งนะ ในตัวเกมเท่านั้นนะครับ เราจะได้เติมครั้งแรกเนี่ย ได้รับมาก่อน สิบ เพชร อ่ะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรดิ หนึ่งร้อยหกสิบ เพชร อ่ะ คุ้มไหม คุ้มครับ ทั้งหมดเป็นจะทุยหนาว ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ เพชร เราจะได้ทั้งหมด สามร้อยสิบ เพชร โดยที่เราการเติมแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ เติมครั้งแรกเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด สิบ เพชร เติมครั้งที่สองเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ เพชร ดังนั้นตรงนี้เนี่ย เราเติมผ่านตรงนี้เนี่ย เราจะได้ทั้งหมด หกสิบ เพชรนั่นเอง รวมกับตรงนั้นก็เป็นตัวของ หนึ่งร้อยหกสิบ เพชร แล้วเราเติม สามสิบห้า บาท สองครั้ง เราก็จะได้ทั้งหมด สองร้อย เพชร รวมเป็น สามร้อยหกสิบ เพชร ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ว่าการเติม AirPay เป็นยังไงนั่นเองนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราพูดของ <laughs> ทุยพืชบ้าอะไรล่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ AirPay ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงของในตัวเกมเลย แล้วในกิจกรรมเนี่ย เราสามารถเติมยังไงเนี่ย หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เราจะเติมยังไงให้ได้ สี่ร้อย กว่าเพชรนะครับ คือกิจกรรมก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าเราเติมครบ สามร้อย เพชรเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด ครบนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร เติมครั้งแรก หนึ่งร้อย เพชร เราจะได้ หนึ่งร้อย เพชร เติมครั้งที่สอง สามร้อย เพชร ก็คือเราเติมสะสมมานั่นเอง เราเติมทีเดียวเลยนะครับว่าเราเติมทีเดียวเลย หนึ่งร้อย บาทได้ สามร้อย เพชร เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร ดังนั้นเราจะได้กิจกรรมนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เพชร สี่ร้อยห้าสิบ เพชร เป็นมูลค่าเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมเลยบอกเลยตอนนี้ว่าคุ้มมากคุ้มกว่า เอ พี แต่ว่าใน เอ พี ในกรณีที่แบบนี้มันจะได้หนึ่งเลย มันจะได้เงินคืนนั่นเองนะครับ ใน เอ พี เนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันจะได้เงินคืนนะครับ ก็เลย ถ้าใครคิดว่าเติมคุ้ม AirPay เนี่ยเราจะได้ AirPay นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คือแนะนำนะครับให้มาเติมตรงนี้ก่อนนะครับ เก้าสิบ เพชรนะครับ เออไม่ใช่ เก้าสิบ เพชรไปบ้าบอ สามร้อยสิบ เพชร ไดมอนด์ เก้าสิบเก้า บาท รวมกับภาษีนะครับ อ่า รวมกับภาษี เออ ไม่มีภาษีครับ โอเค เราเติมปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะเติมให้น้องๆดูนะครับว่าเติมยังไง อ่ะ มา เราผมจะมาเติมนะครับ อันนี้ผมจะมาเติมให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ผ่านลายนิ้วมือนะครับ โอเค ผมเติม สามร้อยสิบ เพชรแล้วใช่ไหมครับทุกคน อ่ะ ปึ๊บ เติมปึ๊บ โอเค เอา เอาเลย สกิลนันโดครับ คือผมมีแล้วนะ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ พอเราเติมสำเร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ผมแบบมีเพชรน้อยมากเลยนะครับ คือ เราเติม สามร้อยสิบ เพชร เราจะได้ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ เพชร นั่นเองนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ กิจกรรมเนี่ย อ่ะ คือมันจะรับให้เองเลยนะครับ คือเราแบบว่า คือมันแบบว่าจะรับให้เองเลยนะ เมื่อกี้สังเกตนะครับว่าผมไม่แบบไม่ได้มารับเลยนะ คือมันเพชรมันเพิ่มเองนะครับ แต่เมื่อกี้ผมแค่แบบว่า ยังไงอะ ว่า กิจกรรมใหม่ลดราคาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมว่าผมคิดว่าน่าจะมาตอนเที่ยงนะครับเนี่ยเป็นกิจกรรมของเวลานี้นะครับ คือกิจกรรมของอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ โลโบโลบอกโลโก้อะไรประมาณนี้ อ้าวไม่ใช่นี่คนละอัน นี่คนละอันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องรอกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมมาใหม่เนาะ โอเคครับ เพราะว่า มันน่าจะมาตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวอัตราอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ อัตราบ้าเลย เดี๋ยวจะรีวิวว่าของในนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย